นี่คือบทสัมภาษณ์ของทางโดนัลด์ทรัมป์ครับ หลังจากลงเฮลิคอปเตอร์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับมีนักข่าวไปสัมภาษณ์นะครับว่า tariff เป็นยังไงแกพูดเคสของอินโดนีเซียก่อนเลยนะครับ อินโดนีเซียครับก่อนหน้านี้ครับมีการประกาศนะฮะว่าทางสหรัฐอเมริกาจะชาร์จหรือเก็บภาษีสินค้าจากอินโดเนี่ย 32%นะเอาเป็นว่า 32%นี้ยังน้อยกว่าเราอีกนะเราโดน 36%นะฮะเวียดนามโดน 40 กว่านะครับงั้นของเราทำยังไงดีฮะอินโดได้แล้วนะครับว่า ทางอเมริกาครับจะลดภาษีให้กับทางอินโดนีเซียนะครับ 32%ลดเหลือแค่ 19%นะมีการลดเหลือแค่ 19%นะฮะไม่ศูนย์นะครับในทางกลับกันครับอินโดนีเซียต้องเอาอะไรไปแลกนี่ต้องเอาอะไรไปแลกครับเพื่อให้อเมริกาลดไอตัว tariff เนี่ยจาก 32 เหลือ 19 นะครับสิ่งที่อินโดนีเซียจะต้องแลกมาเนี่ยก็คือเรื่องของการให้ภาษี 0%กับทางอเมริกาอ๋อน่าสนใจนะฮะ อเมริกาครับเจรจาได้ดีลดีทุกอันเลยนะตอนนี้นะฮะ อินโดนีเซียเสียเปรียบนะครับ ก่อนหน้านี้ชาร์จภาษีสินค้าอเมริกาเยอะนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ สินค้าอเมริกันส่งไปขายที่อินโด 0% นะจ๊ะนะฮะ ในขณะที่อินโดส่งมาอเมริกาจาก 32 ลดให้จ้ะเหลือ 19%โอ้เอาได้เปรียบสุดๆเลยนะครับสำหรับอเมริกานะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยในรายงานของ Financial Times แล้วก็ Bloomberg เนี่ยอินโดนีเซียครับยังจะต้องให้อเมริกา access เข้าสู่ตลาดของ อินโดนีเซียโดยเสรีนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังต้องสัญญาครับว่าจะซื้อพลังงานจากทางอเมริกาอีก 15 billion นะฮะหรือ 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ นอกเหนือจากนี้ก็ไปสัญญากับเขาว่าต้องซื้อ 4.5 billion agriculture สินค้าการเกษตรอีกประมาณ 4,500 ล้านนะครับ และสัญญาว่าจะซื้อ Boeing Jet 50 ลำ ดีลนี้แพงจริงๆนะครับ อินโดนีเซียต้องแลกหลายเรื่องนะครับ 1 คือให้อเมริกาภาษี 0% 2 สัญญาว่าจะไปซื้อพลังงาน 15 billion นะครับ15,000 ล้าน สัญญาว่าจะซื้อสินค้าการเกษตรอีก 4,500 ล้าน และก็ต้องซื้อ Boeing อีก 50 ลำดีลนี้เป็นยังไงนะ ผมก็รอดูประเทศเราเหมือนกันนะว่า จะเจรจาแล้ว ต้องไปซื้ออะไรเขาเพิ่มนะฮะ ดูได้ว่าอินโดนีเซียเขาเจรจาประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่งนะฮะ บางช่วงบางตอนมีคลิปที่โดนัลด์ทรัมป์เพิ่งลงจากเครื่องแล้วก็พูดเรื่องนี้พอดีเลยนะฮะ
We made a deal with Indonesia. I spoke to their really great president, very popular, very strong, smart.
ก็ลงจากเครื่องเสียงเฮลิคอปเตอร์ยังปั่นเลยนะเขาบอกเมื่อกี้คุยกับอินโดนีเซียมาแล้วนะฮะคุยกับท่านประธานาธิบดีนะว่า very strong very smart นะฮะแบบว่าเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ดีชาญฉลาดมากๆเลยนะฮะนี่คือสไตล์แกนะแกจะชมก่อน
And we made the deal. We have full access to Indonesia,
เรากำลังจะได้ full access to Indonesia market นะฮะคือการเข้าถึงตลาดอินโดนีเซียแบบเต็มรูปแบบ
everything. As you know, Indonesia is Very strong on copper.
แล้วก็มีการพูดถึงนะบอกว่าอินโดนีเซียเนี่ย very strong on copper นะฮะ copper ก็คือทองแดงนะฮะอินโดนีเซียนี่โคตรแข็งเลยนะทองแดงนี่สุดยอดกำลังจะมาถ่วงดุลอำนาจจีนหรือเปล่านะครับ
But we have full
กำลังจะบอกว่าไอ้ full access เนี่ยคือเข้าถึงไอ้แหล่งแร่ธาตุที่เป็นทองแดงเนี่ยได้มากขึ้นหรือเปล่านะฮะ
access to everything. We will pay no tariffs.
คำพูดนี้น่าสนใจ We have full access of everything, we pay no tariff นะฮะก็คือประมาณว่าพวกเราเนี่ยกำลังจะได้ access เข้าสู่ตลาดแบบจริงจัง และไม่ต้องจ่ายภาษีต่างหาก no tariff นะฮะ
So they are giving us access into Indonesia, which we never had.
แล้วก็อินโดนีเซียกำลังจะให้ access เข้าสู่ตลาดของอินโดนีเซียแบบที่เราไม่เคยได้มาก่อน แกพูดวนไปวนมาเนาะมันก็วนอยู่แค่นี้นะ
That's probably the biggest part of the deal. And
และนี่คือ the biggest part of the deal นะเป็น part ที่ใหญ่ที่สุดของดีลนี้นะฮะ
the other part is they are going to pay 19%.
และ the other part is they are going to pay 19% และนอกจากนี้เนี่ยเขายังต้องจ่ายภาษีกับเราอีก 19% นะฮะ
And we are going to pay nothing.
And we are going to pay nothing นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าการที่ผู้นำออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้มันพูดแบบนี้มันดีมากน้อยแค่ไหนแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบนะผมไม่ชอบนะมันเหมือนคนเห็นแก่ตัวนะพูดอันนี้ความเห็นส่วนตัวความเห็นส่วนตัวไม่ชอบนะเหมือนคนเห็นแก่ตัวประมาณว่าให้สัมภาษณ์เห็นไหมพวกเรากำลังจะได้เปรียบพวกเราจะได้เป็นประโยชน์มากมายนะฮะพวกเขาต้องจ่ายเรา 10 19% เราไม่ต้องจ่ายเลยสักบาทฟังแล้วเหมือนคนเห็นแก่ตัวเลยนะ <laughs> We pay nothing นะฮะเรา ประมาณนั้นฟังต่อ
I think it's a good deal for both parties, but we will have
เดี๋ยวมันก็จะเขาเรียกว่า good deal for both parties นะผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีทั้งสองฝ่ายนี่แหละไม่รู้ดียังไงนะผมว่ามันดีกับอเมริกานะมันไม่ดีกับอินโดเท่าไหร่นะ
full access into Indonesia. And we have a couple of those deals that are going to be announced. India basically is working
นอกเหนือจากอินโดนีเซียเนี่ยเราก็จะมีดีลอื่นเพิ่มเติมขึ้นอีกนะอินเดียก็เช่นกันนะกำลังจะเสร็จสิ้นแล้ว
along that same line. We're going to have access into India. And you have
เราก็กำลังจะมี access to India as well นะฮะ
to understand, we had no access into any of these countries. Our
ก่อนหน้านี้เราไม่เคยมี access นะฮะหรือการเข้าถึงของไอ้ตลาดแบบนี้มาก่อนเลยนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะฮะ
People couldn't go in. And now we're getting access because of what we're doing with the tariffs. So they're paying 19% and we are not paying anything.
<laughs> ประโยคนี้ย้ำอีกแล้วนะ So they pay 19% นะ and we pay nothing นะฮะพวกเขาจะต้องจ่าย 19% แต่พวกเราไม่ต้องจ่ายนะฮะ
And they're going to give us full access into Indonesia. Now, Indonesia has some great product, and they also have some very valuable earths and various other materials. One of the things, as you know, they're known for is very high quality copper, which will Be using.
ก็พูดวนเหมือนเดิมแหละนะครับ ก็ copper นะครับเรากำลังมองเรื่อง copper หนึ่งสิ่งที่อินโดนีเซียทำได้ดีแล้วก็คือ high quality of copper นะหรือทองแดงนั่นเองอ่ะ เห็นยังไงกันบ้างครับกับโดนัลด์ทรัมป์ที่ออกมาพูดแบบนี้นะฮะก็ตามสไตล์ของแกตามนี้แหละนะฮะผมก็เลยต้องรอดูบิลประเทศไทยอยู่เหมือนกันนะในเมื่ออินโดเนี่ยที่ก็ตลาดก็ค่อนข้างใหญ่นะฮะไปเจรจากับทรัมป์นะฮะจาก 32 ลดเหลือ 19 สิ่งที่แลกมาคือต้องไปซื้อพลังงานเขานะฮะ ประมาณ 15,000 ล้าน ต้องไปซื้อสินค้าเกษตรอีก 4,500 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะ แล้วต้องซื้อโบอิ้งอีก 50 ลำนะฮะนี่คือสิ่งที่แลกมานะแล้วก็กับการลดภาษีให้อเมริกา 0% ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยเพื่อแลกกับการลดภาษีจาก 32 เหลือ 19 นะฮะของเรา 36 ฮะ จะเหลือเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าผมให้ดูชาร์ตนี้จะได้เห็นภาพว่าทำไมอินโดนีเซียถึงต้องยอมแลกทุกอย่าง ยอมแลกทุกอย่างเพื่อที่จะมาถึงจุดนี้นะฮะเพราะว่านี่ครับดูกราฟนี้นี่คือสิ่งที่มันคานกันอยู่นะครับเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยได้ดุลการค้าอเมริกาเยอะไงนะครับ ดูเส้นสีแดงเส้นสีแดงเนี่ยคือสิ่งที่อเมริกา export มาที่อินโดนีเซียนะครับถือว่าน้อยนะฮะสีแดงเนี่ย ประมาณ 10 billion ไม่ค่อยถึง ต่ำกว่า 10 billion นะฮะล่าสุด 2025 นี่ก็ประมาณ 10 billion ในขณะที่ อินโดนีเซียส่งไปอเมริกาค่อนข้างเยอะนะครับ 3 เท่าตัว 30 billion นะฮะเพราะฉะนั้น เมื่อตลาดมันต่างกันขนาดนี้นะก็คือส่งไปหาเขาส่งไปอเมริกา 3 เท่าตัวกับการที่อเมริกาส่งกลับมานะครับงั้นต้องลดภาษี งั้นต้องต่อรอง 32 มาเป็น 19 เนี่ยก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะต่างกันเยอะมากนะฮะ โอเคนี่คือสิ่งที่อินโดนีเซียยอมแลกนะครับจากปากของโดนัลด์ทรัมป์นะเราก็ไม่รู้ว่าดีลจริงเป็นยังไงนะยังไม่มีการ confirm จากทั้งสองฝ่าย